ไม่สน ร้อง
โทษจริงๆที่ฉันไม่เหนื่อยใจ
ร้องด้วยร้องดิ ไม่ร้องดิ
ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่และฉันพอรู้ ที่ทำดีเธอน้อยไป
อันนี้คือคู่ที่จะแต่งงานในคู่ต่อไปในเดือนพฤษภาคมนะฮะ เขาก็จะซื้อกันแบบนี้นะฮะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน ฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ไม่ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่ในตอนนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก ไม่อยาก
ก่อนมาก่อนมา
จะขอเธอให้สุดใจ
โอ้ยเพื่อน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ฉันจะดีจะเลวขนาดไหน คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ ต่อไปวันนี้ที่ฉันมีเธอ
เดี๋ยว คู่ต่อไปครับโมนาลิลี่
ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจ ขอบคุณจริงๆที่ฉันมีเธอ
แก้มที่หอมแก้มที่หอมแก้มหน่อย
จับมาตรงกลางจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บชอชอ ขอจุ๊บกลับขอจุ๊บกลับ
อีกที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 ขอทีขอทีขอที
ทำอย่างไม่เคยได้เลย
อีกที